ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลปะทะแมนซิตี้ 21 กันยายน 68 บิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกเดือด อาร์เซนอลเปิดบ้านรับมือแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้หลังทั้งสองทีมผ่านเกมยุโรปอย่างสวยงาม ปืนใหญ่ชนะบิลเบาขณะที่เรือใบเฉือนนาโปลี เกมค่ำวันอาทิตย์น่าจับตา พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลปะทะแมนซิตี้เวลา 22:30 น.ถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์สนามเอมิเรตส์สเตเดียม อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าอาจตัดสินใจดรอปเอเบเรชี่ เอเซ่สมาชิกใหม่ที่ยังเค้นฟอร์มเก่งไม่ได้ในบทบาทหน้าซ้าย ครั้นจะเอาลงแดนกลางก็ไม่รู้จะปรับอย่างไร เปิดโอกาสกาเบรียล มาเตลลี่หรือเลนโดทอสซาที่ต่างก็ลุกจากมานั่งสำรอง มายิงได้ในเกมเยือนแอตเลติกบิลเบาลุ้นเสียบแทน อีกฟากบูคาโย ซาก้ายังคงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ ทำให้โนนี่มาโดยเก้ได้โอกาสโชว์ฟอร์มต่อเนื่อง ขณะที่กัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดต้องรอเช็คความฟิตจากปัญหาที่ไหล่ที่กลับมาอีกครั้ง จึงคาดว่ามิเกล เมริโนจะได้ออกสตาร์ทเคียงข้างมาร์ติน ซูบิเมนดี้และเดแคลน ไรซ์ ส่วนกาเบรียล เชซุสและไคฮาแวตยังต้องพักยาวจากอาการเจ็บเข่ารุนแรง แมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้รับข่าวดีในแนวรับเมื่อจอห์นสโตนอาจฟื้นฟูร่างกายกลับมาลงสนาม หลังจากมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อช่วงที่ผ่านมา เกมรุกยังต้องพึ่งพาเออร์ลิง ฮาแลนด์และฟิลโฟเดนเป็นตัวหลักเหมือนเดิม เนื่องจากตัวเลือกอื่นๆทั้งรายานแชกีและโอมามามุชยังคงพักฟื้น เช่นเดียวกับแบ็กซ้ายรายานไอนูรี่ทำให้นิโก้โอเลลี่ดาวรุ่งเด็กปั้นจะได้ลงตัวจริงต่อเนื่อง ด้านคีย์แมนที่เหลือพร้อมเป็นตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นแบร์นาโดซินวากัปตันทีม เจเรมี่โดกู ทีเจนี่ไรเดอร์หรือโลดี้ที่หายเจ็บกลับมาสักระยะแล้ว นักเตะที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอล 4-3-3 ดาบิด ราย่า เจเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ มิเกล เมริโน มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ โนนี่ มาโดยเก้ วิคเตอร์ โยเคเรส กาเบรียล มาติโนลี แมนซิตี้ 4-3-3 จารุจิ ดอนนารุมา อับดูโคดี คูซานอฟ บรูเบน ดิอาส ยอตโก กวาดิโอ นิโก้ โอเลลี่ แบร์นาโด ซินวา โลดี้ ทีเจนี่ ไรเดอร์ ฟิลโฟเดน เออร์ลิง ฮาแลนด์ เชเรมี่ โดกู ความน่าจะเป็นของเกม ปืนใหญ่พิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งอีกขั้นช่วงนี้ยังยืนระยะฟอร์มดีแม้ไม่มีทั้งซาก้าและโอเดการ์ดกับกันแมนซิตี้มาเยือนโดยต้องพิสูจน์ศักยภาพพร้อมจะกลับมาท้าทายแชมป์เต็มตัวหรือยัง ดูโมเมนตัมเจ้าบ้านดีกว่า น่าลุ้นย้ำแค้นจากปีก่อนถล่มขาดลอยถึง 5-1 ผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะแมนซิตี้ 2-1 สิทธิ์คมครู เกร็ดก่อนเกมบิ๊กแมตช์อาร์เซนอลดวลแมนซิตี้ เปิดเกร็ดก่อนเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลพบแมนซิตี้ 21 กันยายนที่เอมิเรตส์สเตเดียมลุ้นสถิติอาร์เตต้าไม่แพ้เป๊ป 5 นัดติดและฟอร์มฮาแลนด์ในลอนดอนวันอาทิตย์ที่ 21 กันยายนนี้อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องดวลกันในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียมซึ่งตอนนี้โมเมนตัมของทั้งคู่ก็กำลังดีพอตัว ว่าแล้วก็มาดูเกร็ดเกี่ยวกับบิ๊กแมตช์นัดนี้เพื่อรับกระแสกันดีกว่า อาร์เซนอลผลงานหรูในพักหลัง เกมลีก 4 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันอาร์เซนอลไม่แพ้ให้แมนซิตี้เลยแบ่งเป็นการชนะ 2 เกมกับเสมอ 2 หน ทั้งที่ 22 เกมก่อนหน้านั้นไอ้ปืนใหญ่แพ้ถึง 15 เกม และชนะได้เพียง 2 นัดเท่านั้น นอกจากนี้หากเกมนี้ทีมของมิเกลอาร์เตต้าเก็บ 3 แต้มได้อีก มันก็จะทำให้อาร์เซนอลเอาชนะแมนซิตี้ในลีกได้อย่างน้อย 2 นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2015 ด้วย เข้มในบ้าน อาร์เซนอลกำลังมีฟอร์มที่สุดยอดเมื่อได้เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมเพราะเกมลีก 3 นัดหลังสุดที่เฝ้าบ้านนั้น พวกเขาชนะทั้งหมด แถมยังยิงได้รวม 9 ประตูโดยไม่เสียแม้แต่ลูกเดียวด้วย หากเกมในวันอาทิตย์นี้อาร์เซนอลเอาชนะแบบเก็บคลีนชีทได้อีก มันก็จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2021 ที่พวกเขาชนะเกมเหย้าในลีกแบบไม่เสียประตูเลยได้ถึง 4 นัดติดต่อกัน ผลกระทบจากเกมยุโรปของแมนซิตี้พักหลังมานี้แมนซิตี้มักจะได้รับผลกระทบหลังเล่นเกมฟุตบอลทั่วยุโรปในช่วงกลางสัปดาห์ เพราะเกมลีก 7 นัดหลังสุดที่ลงเล่นหลังเกมทั่วยุโรปนั้น พวกเขาแพ้ไปถึง 5 เกม และหนึ่งในนั้นก็คือการพ่ายอาร์เซนอล 1-5 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป๊ปปะทะอาร์เตต้า ถ้าหากเกมนี้แมนซิตี้ไม่ได้ 3 แต้มกลับบ้านมันก็จะถือเป็นครั้งแรกในอาชีพการคุมทีมของโจเซฟ กวาร์ดิโอล่าที่เขาเอาชนะทีมใดทีมหนึ่งในเกมลีกสูงสุดไม่ได้ถึง 5 นัดติดต่อกัน นอกจากนี้มิเกลอาร์เตต้าก็จะกลายเป็นกุนซือคนแรกที่ไม่แพ้กวาร์ดิโอล่าในเกมลีกได้ถึง 5 นัดรวดด้วย โยเคเรสลุ้นซัดต่อ อย่างที่รู้กันดีว่าเกมลีก 2 นัดก่อนหน้านี้ที่เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมนั้นวิกเตอร์โยเคเรสทำประตูได้ทั้ง 2 เกม ซึ่งหากนัดนี้เขาเจาะตะข่ายได้อีกโยเคเรสก็จะเป็นนักเตะคนแรกนับตั้งแต่ปี 2017 ที่ทำประตูกับการลงเล่นเกมเหย้า 3 นัดแรกให้กับอาร์เซนอลได้ทั้งหมด โดยคนสุดท้ายก่อนหน้านี้ที่ทำแบบนั้นได้คืออเล็กซองลากาเซต ฮาแลนด์ชอบเมืองหลวง เออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงแมนซิตี้ชื่นชอบการไปเยือนกรุงลอนดอนพอตัว เพราะเขายิงได้ถึง 19 ประตูจาก 20 นัดเวลาต้องลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกในเมืองหลวงของอังกฤษ คิดเป็นค่าเฉลี่ยการทำได้ 1 ลูกในทุกๆ 93 นาที ซึ่งถ้านับเฉพาะนักเตะที่ลงเล่นเป็นจำนวน 1,000 นาทีขึ้นไป กับการเยือนทีมในกรุงลอนดอนเวลาลงเล่นเกมระดับพรีเมียร์ลีกแล้วนั้น ฮาแลนด์ถือเป็นคนที่มีค่าเฉลี่ยการทำประตูดีที่สุดเลยทีเดียว พี่ต้ามั่นใจกาเบรียลดับซ่าฮาแลนด์อยู่หมัด มิเกลอาร์เตต้ามั่นใจว่ากาเบรียล มากัลเญสจะสามารถจัดการดับซ่าเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้อย่างที่เคยทำมาเดอะกันเนอร์เตรียมพบกับงานใหญ่กับการเปิดบ้านรับเรือใบสีฟ้าเข้าเทียบท่าที่เอมิเรตส์สเตเดียมในวันอาทิตย์นี้ หลังพาทีมออกสตาร์ทได้อย่างมีแววด้วยผลงานชนะ 3 จาก 4 เกมแรกของฤดูกาล โดยแพ้ให้กับลิเวอร์พูลด้วยฟรีคิกผีจับยัด อาร์เตต้ามั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถสานต่อโมเมนตัมของทีมได้ในเกมสุดสัปดาห์นี้ใช่การชนะเกมเหล่านั้นมามันสร้างความเชื่อมั่นให้คุณว่าจะสามารถลงสนามและคว้าชัยชนะได้ แต่ไม่ใช่แค่เอาชนะพวกเขาเท่านั้น แต่ต้องชนะไม่ว่าคู่แข่งเป็นใครก็ตาม อาร์เตต้ากล่าว นั่นคือความรู้สึกที่ผมมีต่อทีมและนักเตะแต่ละคนในตอนนี้ ว่าเราจะลงสนามในวันอาทิตย์นี้และเราจะลงสนามเพื่อคว้าชัยชนะตามนั้นเลย แน่นอนว่าเออร์ลิง ฮาแลนด์คืออาวุธหนักของซิตี้ในการบุกทะลวงแนวรับปืนใหญ่ในเกมนี้ หลังสานต่อฟอร์มยิงตีนระเบิดมาจากเกมทีมชาติด้วย 2 ประตูในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อาร์เตต้าก็มั่นใจในตัวกาเบรียลว่าจะสามารถจัดการกับหอกนอร์วีเจียนรายนี้เข้ากระเป๋าได้เหมือนที่เคยทำตลอดการพบกันที่ผ่านมาใช่มันคือคุณภาพของเขาอาร์เตต้ากล่าวถึงความสามารถของแนวรับชาวบราซิลในการหยุดฮาแลนด์หนึ่งในคุณภาพของเขาคือเขาสามารถต่อกรกับกองหน้าได้ทุกคนในโลก มิเกล อาร์เตต้ากล่าวว่าผู้เล่นอาร์เซนอลได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาหลังจากที่ไมล์ ลูอิส-สเกลลี่เลียนแบบท่าดีใจของเออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการพบกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ทั้งสองทีมจะพบกันในวันอาทิตย์นี้ที่เอมิเรตส์สเตเดียมในเกมการแข่งขันที่ดุเดือดเพื่อไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอาร์เตต้าไม่แพ้แมนซิตี้มา 4 นัดติดต่อกันโดยชนะ 2 นัดเหย้าและเสมอ 2 นัดเยือนและยังมีเรื่องบาดหมางและการทะเลาะวิวาทกันอย่างดุเดือดในการพบกันช่วงหลังฮาแลนด์บอกกับกุนซือปืนใหญ่ว่าเขาควรถ่อมตัวหลังจากเสมอกันอย่างดุเดือด 2-2 ที่เอติฮัดสเตเดียมเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วขณะที่กองหน้าชาวนอร์เวย์ได้พูดคุยกับลุยส์เกลลี่วัย 17 ปีในเกมเดียวกันโดยถามว่าแกเป็นใครเมื่อนักเตะทั้งสองทีมปะทะกันตอนสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาจากนั้นลุยส์เกลลี่ก็เลียนแบบท่าฉลองของฮาแลนด์โดยนั่งลงกับพื้นกอดอกและใช้ขาไขว้กันเป็นท่าสมาธิหลังจากที่กองหลังวัย 18 ปีทำประตูให้อาร์เซนอลถล่ม 5-1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อถูกถามว่าเขาได้แนะนำนักเตะของเขาให้หลีกเลี่ยงการกระทำแบบเดียวกันนี้หรือไม่ อาร์เตต้ากล่าวว่าถ้าทำแบบนั้นก็จบแค่นั้นนั่นแหละคือส่วนหนึ่งหลายทีมฉลองกันมากมายไม่ใช่ฉลองแบบเดิมๆหรอกมันก็แค่นั้นทุกประสบการณ์ล้วนมีไว้เรียนรู้และแน่นอนว่าเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นด้วยชัยชนะ 3 จาก 4 นัดแรกในลีกอาร์เซนอลรั้งอันดับ 2 ของตารางและเสียไปเพียงประตูเดียวนั่นคือฟรีคิกสุดสวยของโดมินิกโซโบสไลในเกมแพ้ลิเวอร์พูล 0-1 พวกเขาลงทุนไปราว 250 ล้านปอนด์กับทีมในฤดูกาลนี้โดยมีเป้าหมายที่จะคว้าแชมป์รายการแรกตั้งแต่ปี 2020 โดยขุมกำลังและคุณภาพที่มากขึ้นอาร์เตต้าจึงมีตัวเลือกมากขึ้นบนม้านั่งสำรองและตัวสำรองอย่างกาเบรียล มาเตลลี่และเลนโดทอสซาก็ทำประตูได้ในเกมที่พวกเขาเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในเกมประเดิมแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ผู้จัดการทีมอาร์เซนอลยังกล่าวเสริมอีกว่าเขากำลังพิจารณาทั้งสองคนนี้ในฐานะตัวจริงในเกมพบกับทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าซึ่งตามหลังพวกเขาอยู่ 3 คะแนนแน่นอนว่ามันต้องเป็นแบบนั้นเพราะเมื่อนักเตะอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นผมคิดว่าพวกเขาต้องได้รับการใช้และการยอมรับอาร์เตต้ากล่าว แต่แน่นอนว่ามีนักเตะหลายคนที่กำลังอยู่ในช่วงที่ดีมากทำผลงานได้ดีและนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเมื่อไรก็ตามที่เราต้องการพวกเขาผมมั่นใจว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ดีที่สุด พี่ต้าให้เครดิตแบต้าคว้ามอสเกลล่าเข้าทีม มิเกล อาร์เตต้าออกปากชมอันเดียแบต้าผู้อำนวยการกีฬารวมถึงฝ่ายแมวมองของสโมสรสำหรับการคว้าคริสเตียนมอสเกลล่ามาร่วมทีม ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของอาร์เซนอลมีตัวเลือกเพียงพอแล้วก่อนที่พวกเขาจะตัดสินใจเซ็นสัญญามอสเกลล่าในซัมเมอร์นี้ ซึ่งแบต้าเป็นคนอนุมัติ ผมว่าเขาเก่งมากๆนะ ต้องให้เครดิตกับฝ่ายแมวมองและอันเดียที่พวกเขาเสนอโอกาสให้คว้าเขามาอยู่ในทีม อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์ เขาเป็นคนที่มีสมาธิสูงมาก มีความมุ่งมั่นมากๆ และชัดเจนมากว่าเขาอยากย้ายมาอยู่ที่นี่ เขาอยากย้ายมาลงเล่นที่นี่ แย่งตำแหน่ง และผมว่าสิ่งที่เขาทำในช่วงแรกๆ น่าประทับใจมาก ต้องรอดูก่อนว่ามอสเกลล่าจะได้ลงสนามต่อในสุดสัปดาห์นี้หรือไม่ แต่ไม่ว่ากองหลังคนไหนลงสนามก็จะต้องรับมือกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ที่ฟอร์มกำลังเข้าฝัก เมื่อพูดถึงการเจอกับหนึ่งในกองหน้าอันตรายที่สุดคนหนึ่งของยุโรป อาร์เตต้าบอกว่ามีหลายสิ่งที่คุณจะต้องทำให้ถูกต้องนะ เขาเป็นนักเตะที่ไม่ต้องการพื้นที่เยอะ ไม่ต้องการเวลาเยอะหรือไม่ต้องมีจังหวะเพื่อสร้างโอกาสสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะในเขตโทษและนอกกรอบ บางครั้งการหยุดที่ต้นตอคือวิธีที่ดีที่สุด และเราต้องทำแบบนั้นอีกครั้ง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ